ลูกจ้างลาออกฉุกเฉินลาออกกระทันหัน เงินประกันที่นายจ้างหักเอาไว้ก็ต้องได้คืนนะครับ ลูกจ้างทั้งหลายต้องรู้สิทธิ์ของทางตัวเองนะครับ แม้ตัวเองจะลาออกกระทันหันลาออกฉุกเฉินแล้วนายจ้างอ้างว่า หาคนมาทำงานใหม่ไม่ทันเนี่ยนะครับก่อให้เกิดความเสียหายแล้วจะมาหักเงินเราในส่วนของเงินประกันตัวนี้เนี่ยนะครับ ผมบอกเลยว่ามันคนละส่วนกันนะครับ ถ้าหากว่านายจ้างนะครับเสียหายประการใดก็ต้องไปดำเนินการฟ้องต่อศาลแรงงานเอานะครับ ว่าลูกจ้างลาออกฉุกเฉินลาออกกระทันหันทำให้นายจ้างเสียหาย แต่ทั้งนี้เงินประกันที่คุณหักเอาไว้เนี่ยนะครับมันหักเอาไว้ในกรณีที่ลูกจ้างจะก่อให้เกิดความเสียหายในกรณีที่ลูกจ้างทุจริตนะฮะหรือขโมยของยักยอกสินค้าอะไรประมาณนี้ยักยอกเงินนะจะไปหักเขาในเงินประกันเนี่ยไม่ได้นะต้องคืนนะถ้าไม่คืนเนี่ยนะครับมีโทษตามกฎหมายนะแล้วมีดอกเบี้ยร้อยละ 15ด้วยนะต่อปี แต่จะเห็นว่ายังไงก็ต้องคืนทางลูกจ้างนะ เสียหายต้องไปฟ้องเอาถ้าในประเด็นของลูกจ้างเนี่ยนะครับถ้านายจ้างไม่คืนเนี่ยสามารถไปดำเนินการร้องเรียนที่สำนักงานคุ้มครองแรงงานหรือฟ้องศาลแรงงานนะครับหรือไปแจ้งความก็ได้นะครับเพราะว่ามีโทษทางคดีอาญาอยู่นะครับอย่ายอมให้นายจ้างเอาเปรียบนะครับเงินประกันนะครับต้องได้คืนถึงแม้ว่าคุณจะลาออกฉุกเฉินลาออกกระทันหันนะครับ ต้องรู้สิทธิ์ของตัวเองเอาไว้นะครับอย่าไปยอมให้นายจ้างหักเงินประกันได้นะครับเพราะว่าออกไปแล้วเนี่ยนะครับต้องได้เงินประกันนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยนะครับ ก็ไปร้องเรียนได้เลยตามที่ผมบอกไปนะครับถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจนะครับมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดทุกสาระดีๆและก็เป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆอย่างนี้ครับสวัสดีครับ